ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเนี่ยเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่คนลัคนาราศีพิจิกนะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการพยากรณ์วันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทั้งเรื่องของความรักเรื่องของเงินทองให้แก่คนลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณรับชมก่อนใคร กดไลค์ขอให้ร่ำรวยกดติดตามขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะครับ มาคุยกันก่อนนะเรื่องการเงินนะ เรื่องการเงินเนี่ยบอกเลยนะครับไม่เข้าใครออกใครนะครับเป็นเรื่องที่ทุกท่านมักสนอกสนใจเป็นพิเศษนะใส่ใจเป็นพิเศษในเรื่องเงินนะครับดาวพฤหัสบดีดาวการเงินของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับโคจรเล็งลักนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดิมทีก็เป็นดาวความสำเร็จอยู่แล้ว เป็นเทพแห่งโชคลาภเป็นเทพแห่งการหนุนนำดวงชะตาอยู่แล้วยิ่งเป็นดาวการเงินนะโคจรเล็งลักนะฮะ ต้องบอกว่า เป็นจุดดีๆแก่คนลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากนะฮะ และดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินอีกหนึ่งดาวนะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะได้มหาอุตติโกณลักษ์อีกโอ้โหต้องบอกว่า อะไรมันจะดีกว่านี้ไม่มีนะฮะและยิ่งกว่านั้นดาวพระศุกร์โคจรร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะได้ตำแหน่งอสีติห้าชั้นสามตีโกณลักษ์อีกนะครับโอ้โหต้องบอกว่า ดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมาแรงจริงๆนะในช่วงนี้นะในช่วงเดือนเมษายนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าท่านใดที่ประสงค์จะปลดหนี้มีโอกาสปลดหนี้ท่านใดที่ประสงค์จะสร้างฐานะมีโอกาสสร้างฐานะ ท่านใดที่ประสงค์หวังที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมีโอกาสนะหรือว่าท่านใดที่ประสงค์ที่จะจับเงินล้าน มีโอกาสเหมือนกันโหต้องบอกว่า ดวงดีมากๆเรื่องของการเงินนะฮะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามมีโอกาสได้โชคลาภจากเพื่อนฝูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกว่า เดโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินหรือเรียกว่าแทบจะโดดเด่นที่สุดในบรรดา สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไม่มันไม่เกินจริงแน่นอนนะครับแต่ว่า ผมต้องบอกก่อนนะว่าคนลัคนาราศีพิจิกคุณมีดวงดาวบนท้องฟ้าที่บอกอยู่แล้วว่าดวงคุณเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าคุณต้องลงมือทำด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะรอแต่มรดกพ่อแม่รอแต่ขอเงินพ่อแม่รอแต่ขอเงินแฟนแบบนี้มันไม่รวยหรอกครับเชื่อผมมันไม่รวยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสมาแล้วจังหวะมาแล้วความสำเร็จมาแล้วนะครับขอแค่ลงมือทำเนี่ยครับความสำเร็จมันเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ รู้จักพลิกแพลงนะรู้จักสรรหาอะไรมาทำนะฮะ ตามโลกตามสมัยได้ทันนะครับและรู้จักพลิกแพลงดวงชะตาคุณมัน จะเข้าใกล้คำว่าเศรษฐีแน่นอนนะฮะขอโชคดีนะครับคนลัคนาราศีพิจิก นะในเรื่องความรักนะครับโดดเด่นไม่แพ้การดาวพระศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพปุตตะปุตตะนี่หมายถึงอะไรครับปุตตะหมายถึงการเกิดนะครับหมายถึงสิ่งใหม่ๆนะยิ่งในเรือนปัตตานีมีดาวราชบดีโคจรเล็งรักอยู่ความสำเร็จอยู่ในเรือนปัตตานีหมายความว่าอะไรหมายความว่า ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนเมษายนนี้มีโอกาสพบรักนั่นเองคนโสด คนมีคู่มีโอกาสสมหวังมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นพัฒนาความสัมพันธ์นะ และมีโอกาสที่จะ return กับคนรักเก่าด้วยโอ้โหต้องบอกว่าความรักมันดีมากๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ถึงแม้ความรักมันจะหนักหนาขนาดไหนนะแต่ในเดือนเมษายนเนี่ย ความรักของคุณมันจะกลับมา happy กลับมาสดใสนะครับกลับมามีความสุขนะกลับมามีสีสันในชีวิตมีความสนุกสนานมีกิจกรรมให้ทำแบบใหม่ๆนะไม่ซ้ำซากไม่จำเจเกิดขึ้นในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านโชคดีมีความสุขในเรื่องความรักนะฮะ ในเรื่องของการงานบ้างนะครับดาวพระอาทิตย์ดาวการงานต้องบอกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีมีนภพปุตตะนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงชะตาท่านเนี่ยมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะมีโอกาสได้งานใหม่ๆมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆในที่ทำงานมีโอกาสได้ตำแหน่งใหม่ๆมีโอกาสได้ลองทำสิ่งใหม่ๆที่ทำงานนะครับหรือว่าท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะก็มีโอกาสที่จะเริ่มกิจการใหม่ๆนะแต่ท่านต้องบอกก่อนผมต้องบอกท่านก่อนนะว่าคำว่าเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้สบายเสมอไปนะเพราะหลังจากที่ท่านเริ่มต้นหรือว่าเริ่มงานแล้วนะฮะ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษนะครับเข้าสู่ภพอรินั่นเอง อรินี่หมายถึงอะไรหมายถึงการต่อสู้หมายถึงการดิ้นรนเพราะฉะนั้นหลังจากที่ท่านเริ่มต้นงานใหม่ในช่วงครึ่งเดือนแรกได้ทำสิ่งใหม่ๆได้โยกย้ายตำแหน่งใหม่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นช่วงที่ท่านต้องต่อสู้ ต้องแก้ไขปัญหา ต้องพยายามมากกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่ต้องพิสูจน์ตัวเองนะแต่ว่าพิสูจน์แล้วมันดีหรือเปล่ามันก็ต้องดีแน่นอนครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์นะครับได้ตำแหน่งมหาอุดเชียวนะครับใน ราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบห้า พฤษภาคม ตำแหน่งมหาอุดบอกก่อนเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เข้มแข็ง เป็นตำแหน่งที่ส่งกำลังมากๆนะครับ เป็นตำแหน่งที่ให้คุณล้นเหลือนะครับ เหลือกินเหลือใช้เลยแหละฮะ ตำแหน่งนี้นะครับมันทำให้คนลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ประสบการในประสบความสำเร็จในที่การงานที่ดีนะ อยู่ในภพอริหมายถึงต่อสู้ ยิ่งต่อสู้ ยิ่งแข่งขัน ยิ่งแก้ไขปัญหา จะเกิดความสำเร็จแก่การงานท่าน ดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานนะฮะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม โอ้โห ต้องบอกว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิดครึ่งเดือนหลังนะ หากท่านการงานปกติเนี่ยแน่นอนว่าความสำเร็จอาจจะไม่มา แต่หากท่าน ยิ่งพบเจอปัญหา ยิ่งสู้ ยิ่งแก้ไขเนี่ย จะยิ่งเกิดความสำเร็จแบบก้าวกระโดด หลังจากท่านผ่านความยากลำบากแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่อาจเล็งเห็นว่าตัวท่านเนี่ยมีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ จะอาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ท่าน ยิ่งใหญ่ใหญ่โตได้นะ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านโชคดีนะ และมีจุดที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงหน้าตาของท่านนะครับ โคจรเข้าสู่ภพอริเนี่ย อาจจะมีศัตรูนะครับ อาจจะทำให้ชื่อเสียงของท่านเนี่ยหม่นหมองถูกติฉินนินทาได้ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของโลก ไม่ต้องไปใส่ใจนะ หากใครว่ากล่าวว่าร้ายท่านนะฮะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบห้า พฤษภาเนี่ย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นปล่อยเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะฮะ และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่คนลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับ และหากท่านใดชื่นชอบผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใคร กดไลค์ ขอให้ร่ำรวยคุยตามขอเป็นเศรษฐีครับ และพบเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ และผมขออนุญาตฝากกำไลยันห้าแถวนะครับ เป็นกำไลเสริมดวงหนุนชะตา หากท่านใดสนใจสามารถทักไลน์มาได้เลยนะครับ